ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างมุกค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นประจำแบบนี้ค่ะ ยังคงนำภารกิจต่างๆ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ในการลงพื้นที่ดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะประสบกับปัญหาใด ๆ นั่นเองค่ะ ในวันนี้เราจะลงกันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 4 และสำนักงานพัฒนาภาค 5 ค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 4 นาย พร้อมรถยนต์ตรวจการจำนวน 1 คัน เข้าพื้นที่สำรวจให้ความช่วยเหลือประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลชุมพล ซึ่งมีบ้านเรือนประชาชนประมาณ 20 ครัวเรือน ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ในพื้นที่จังหวัดพัทลุง พร้อมกันนี้ได้มอบน้ำดื่มจำนวน 400 ขวด ให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ปัจจุบันสถานการณ์น้ำในพื้นที่ดังกล่าวระดับลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าปริมาณฝนตกลดลง แต่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ก็ได้เกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไป กันในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงค่ะ มาต่อเนื่องกันที่สำนักงานพัฒนาภาค 5 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของชุดพัฒนาบ่อน้ำตื้น และชุดขุดเจาะบ่อบาดาลของหน่วยช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอเมือง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ และก็รับทราบปัญหาและข้อขัดข้องในการปฏิบัติงาน พร้อมกันนี้ก็ได้เน้นย้ำให้กำลังพลปฏิบัติงาน ตรงตามมาตรฐาน และก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน โดยมีผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และผู้นำชุมชนให้การต้อนรับและนำตรวจในครั้งนี้ค่ะ